คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันอังคารที่ 20 สิงหาคม 2567 จองกฐินเชือดอุ๊งอิ๊ง หนังเพิ่งเริ่มสำหรับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรไข่ในหิน ซึ่งเป็นผู้สืบสายเลือดของทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี ฉากต่อไปต้องเริ่มจากการฟอร์มคณะรัฐมนตรีที่เน้นเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นรัฐมนตรีอย่างเข้มข้น โดยใช้กรณีนายเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งทนายถุงขนมพิชิตชื่นบานเป็นบทเรียน ซึ่งกฎเกณฑ์นี้บ้างก็มองว่า เป็นหมากสองชั้นของพรรคเพื่อไทยที่ต้องการจะเขี่ยทั้งตัวบุคคลและพรรคการเมืองที่เคยร่วมกันมาออกไป ซึ่งมีเป้าไปที่พรรคพลังประชารัฐ ข้อสังเกตนี้เห็นได้จากในการโหวตชื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เข้าประชุมเพื่อโหวตลงมติ แต่ในวันนั้นก็ปรากฏภาพข่าวอาการหลุดของพลเอกประวิตรกับผู้สื่อข่าวทีวีช่องหนึ่ง ซึ่งตีความกันว่าหงุดหงิดเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นอกจากนั้นในวันรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งแพทองธารชินวัตรที่อาคาร Voice Space ถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 ก็ไร้เงาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินรวมทั้งพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใน2ประเด็นดังกล่าวจึงทำให้ต้องติดตามกันต่อไปว่าพรรคพลังประชารัฐที่เป็น1ใน3ปอันเป็นข้อแม้ของแพทองธารชินวัตรเมื่อครั้งหาเสียงว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยจะถูกเทหรือไม่โดยเฉพาะตระกูลวงสุวรรณที่ลึกๆแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้อยู่ร่วมอันเนื่องมาจากข้อกังขาที่คิดว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่เบื้องหลังการให้ 40 สวยื่นถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประกอบกับเมื่อฟังหางเสียงจากการให้สัมภาษณ์ของนายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นคีย์แมนคนสำคัญในฐานะผู้จัดการรัฐบาลที่เป็นมือวางของศูนย์กลางอำนาจรัฐจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมวานนี้ ฟังหางเสียงดูแล้วก็แหม่งๆเหมือนจะอย่างไรก็ได้ขึ้นอยู่กับพรรคพลังประชารัฐจะตัดสินใจเองโดยกล่าวแบบกระทบชิ่งไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพรรคอย่างบางพรรคอารมณ์ไม่สบายใจ จะเปลี่ยนใครหรือเปลี่ยนอะไรก็ได้ทั้งนั้น ไปตบหงตบหัวนักข่าวอะไรอย่างนั้นพรรคพลังประชารัฐจะอยู่หรือไปนั้นช่วงวันสองวันนี้ก็คงจะรู้เพราะวันนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองของผู้ทรงอำนาจตัวจริงแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า นายกรัฐมนตรีหญิงที่ชื่อแพทองธารชินวัตรเป็นแค่ตัวเชิดและทุกพรรคการเมืองที่เคยเป็นรัฐบาลผสมร่วมกันมาแต่ละพรรคยังยืนโควต้ากระทรวงเดิมและรัฐมนตรีคนเดิมพร้อมๆกับที่มีข่าวออกมาว่าทางพรรคเพื่อไทยต้องการจะขอกระทรวงมหาดไทยคืนมาจากพรรคภูมิใจไทยและกระทรวงพลังงานขอคืนมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ถึงกระนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมวานนี้ว่าพรรคภูมิใจไทยยังขอคุมกระทรวงเดิมและเสนอชื่อรัฐมนตรีคนเดิมประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการ 4 กระทรวงและรัฐมนตรีช่วยว่าการ 4 กระทรวงอย่างไรก็ดีในด่านแรกนี้พรรคเพื่อไทยได้ประสานให้พรรคร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อบุคคลที่จะเสนอเป็นรัฐมนตรีแก่นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีภายในวันที่ 20 สิงหาคมคือวันนี้ เพื่อจะส่งต่อไปยังเลขาธิการคณะรัฐมนตรีให้ตรวจสอบคุณสมบัติรายชื่อของแต่ละคนในเบื้องต้นก่อนจะส่งไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งอย่างเร็วสัปดาห์หน้าก็อาจจะจบเมื่อได้ตัวคณะรัฐมนตรีและแบ่งเค้กแบ่งกระทรวงกันเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อส่งลงพระปรมิไทยโปรดเกล้าแต่งตั้งและหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนจะแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภา เมื่อแถลงนโยบายแล้วจึงถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนความ ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มีวันนี้เพราะพ่อให้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเพราะมีบิดาและบริวารของบิดาจัดเตรียมใส่พานให้เสร็จสรรพมีอย่างเดียวหลังจากนี้ที่คุณหนูอุ๊งอิ๊งจะต้องรับมือโดยมีผู้จองกฐินไว้แล้วคือกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์ซึ่งเป็นธรณีสงฆ์ตามพินัยกรรมของนางเนื่อมชำนาญชาติศักดาที่ได้มีการเล่นแร่แปรธาตุซื้อขายถ่ายโอนเปลี่ยนมือยิ่งกว่ามหากาพย์จนกระทั่งทุกวันนี้ตกมาเป็นสมบัติของตระกูลชินวัตรจากการซื้อครั้งแรกของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ในราคา 500 ล้านบาทและเรื่องนี้เคยมีคนติดคุกมาแล้วคือนายยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ทุจริตประพฤติมิชอบสมัยเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยจากการเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินให้ยกเลิกโฉนดที่ดินที่เป็นธรณีสงฆ์เหตุเกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2545 สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันนี้คุณหนูอุ๊งอิ๊งปรากฏชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และร่วมเป็นกรรมการบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับโดยถือหุ้นร่วมกับนายพานทองแท้ชินวัตรนางสาวพินทองทาชินวัตรซึ่งเป็นพี่ชายและพี่สาวและอีกหนึ่งคนที่ถือหุ้นร่วมอยู่ด้วยคือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นมารดาปัญหานี้หากมีการร้องขึ้นมาเมื่อใดก็เป็นหนังชีวิตเรื่องยาวอีกทางที่ดีควรคืนสนามกอล์ฟอัลไพน์ให้กลับไปเป็นธรณีสงฆ์ของวัดตามเดิมเรื่องจะได้จบสิ้นและจะเป็นบุญแก่ตัวเองที่กล้าเสียสละสมบัตินอกกายหรือว่าอยากตกนรกต้องถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เลือกเอา รุ่งเรืองปรีชากุล